สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชม ถ้าใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงานลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ รุ่นนี้สภาพดีแล้วก็ทรงสวยราคาไม่แรงนะครับ ชวนชม Mitsubishi Lancer นะครับ รถปี สองพันห้า เกียร์ออโต้ หนึ่งจุดหก นะครับ เบนซินน้ำมันล้วนนะครับ ตัวนี้สภาพเดิมโรงงานล้อแม็ก สิบหก นะครับ ภายในกว้างขวางสะอาด โอ อาร์ นะครับ ลองชมดูก่อนเผื่อจะสวยถูกใจถูกตานะครับ คันนี้เปิดไว้ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่สมุทรสาคร ถ้าใครสนใจรีบเจรจาเลยนะครับ ทรงสวยดี ภายในกว้างมากนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกก่อน แล้วก็รุ่นนี้นะครับยังสภาพเดิมๆเลยนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ภายในก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ สว่างสวยงามนะครับ ไม่มืดไม่อึมครึมนะครับ สีเบจ เอาเป็นว่าถ้าชอบต้องไปทดลองขับนะครับ เจรจาต่อรองราคากันดู พาเพื่อนพาช่างไปเช็คเอกสารตรวจสอบเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ทดลองขับดูก็จะรู้แล้วว่ามีส่วนใดที่มันไม่สมประกอบหรือมันยังไม่ดีนะครับ แต่เขายืนยันแล้วว่าคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็รถสวยมากๆเลยนะครับ ไปทดลองขับได้เลยรู้แน่นอน ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่มันใช้ง่ายๆไม่จุกจิก ราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ปี สองพันห้า นะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท เมื่อเทียบกับค่ายอื่นก็ถูกกว่าเยอะเลยครับ ก็ลองชมดูนะครับ เป็นรถนอกสายตาแต่ว่าคุณภาพนี่อัดแน่นไปด้วย สุดยอดจริงๆนะครับ ผมเคยใช้ ต้องไปลองใช้เองดูครับ แล้วจะรู้ว่ามันดีจริงๆ โอเคนะครับ ฝากไว้เลยสำหรับ Mitsubishi Lancer นะครับ เป็นรถที่น่าใช้อยู่แล้ว ศึกษาหาข้อมูลได้ในแฟนเพจ Facebook และก็ใน YouTube นะครับ มีคนมารีวิวไว้นะครับ ไปศึกษาข้อเด่นข้อด้อยนะครับ ท่านจะได้เตรียมความพร้อม เพื่อจะได้นำรถกลับมาใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่พร้อมนะครับ ก็เก็บสะสมรวบรวมงบประมาณ ศึกษารถที่ใช่คันที่ชอบ เพื่อเวลามีรถสวยๆมาท่านจะได้ซื้อได้ทันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สมาชิกทุกท่านช่องนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดเข้ามารับชมคลิปด้วยดีเสมอมานะครับ กราบขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม